การประกวดอ่านออกเสียงภาษาไทย โครงการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ภาษาไทยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ร้อยเรียงรากวรรณวัจน์พัฒนาทักษะภาษาไทย เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดโดยวิทยาลัยนาฏศิลป์สุพรรณบุรี ร่วมกับสมาคมครูภาษาไทยแห่งประเทศไทย ระดับอุดมศึกษาและประชาชนทั่วไป พระคเนศ ชาวไทยนิยมเรียกว่าพระพิฆเนศ พระนามอื่นที่พบ เช่น พระพิฆเนศวร พระพิฆเนศ หรือคณปติ เป็นเทวดาในศาสนาฮินดู ที่ได้รับการเคารพบูชาอย่างแพร่หลายที่สุดพระองค์หนึ่ง พบรูปแพร่หลายทั้งในประเทศอินเดีย เนปาล ศรีลังกา ฟิจิ ไทย บาหลี บังคลาเทศ นิกายในศาสนาฮินดูทุกนิกาย ล้วนเคารพบูชาพระคเนศ ไม่ได้จำกัดเฉพาะในคณปตยะเท่านั้น และการบูชาพระคเนศยังพบในพุทธและไชนะอีกด้วย พระลักษณะที่โดดเด่นจากเทพองค์อื่นๆ คือพระเศียรเป็นช้าง เป็นที่เคารพกันโดยทั่วไป ในฐานะของเทพเจ้าผู้ขจัดอุปสรรค องค์อุปถัมภ์แห่งศิลปวิทยาการ วิทยาศาสตร์ และศาสตร์ทั้งปวง และทรงเป็นเทพเจ้าแห่งความฉลาดเฉลียวและปัญญา ในฐานะที่พระองค์ยังทรงเป็นเทพเจ้าแห่งการเริ่มต้น ในบทสวดบูชาต่างๆ ก่อนเริ่มพิธีการ หรือกิจกรรมใดๆ ก็จะเปล่งพระนามพระองค์ก่อนเสมอ สันนิษฐานกันว่า พระคเนศน่าจะปรากฏขึ้นเป็นเทพเจ้าครั้งแรก ในราวคริสตศตวรรษที่หนึ่ง ส่วนหลักฐานยืนยันว่ามีการบูชากัน ย้อนกลับไปเมื่อราวคริสตศตวรรษที่ สี่ถึงห้า สมัยอาณาจักรคุปตะ ถึงแม้พระลักษณะจะพัฒนามาจากเทพเจ้าในพระเวท และยุคก่อนพระเวท เทพปกรณัมฮินดูระบุว่า พระคเนศทรงเป็นพระบุตรของพระศิวะและพระปารวตี พบว่าบูชากันอย่างแพร่หลายในทุกนิกาย และวัฒนธรรมท้องถิ่นของศาสนาฮินดู